สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำส่งต่อระบบธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลที่ run อยู่บนบล็อกเชนไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลาง เป็นระบบ decentralized หรือระบบ ไร้พรมแดนไร้ตัวกลาง มีระบบการทำงานแบบระบบ Smart Contract ก็คือสัญญาอัจฉริยะที่มีการเขียนโปรแกรมแล้วก็โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชน หลังจากที่โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชนแล้ว ก็จะไม่มีใครสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งคนที่เขียนโปรแกรมขึ้นมา ตอนนี้ธุรกิจ oxcash กำลังจะมีเวอร์ชั่น2 เข้ามา เวอร์ชั่น2 นี้ก็จะเหมาะกับหลายๆคน เช่น คนไม่ชอบชวนคน ไม่ชอบแนะนำใคร ไม่ชอบขายสินค้า ไม่ชอบรักษายอด แต่ชอบลงทุน ชอบใช้เงินทำงาน หรือชอบอยู่บ้านแต่อยากมีรายได้ ก็คือเวอร์ชั่น2 นี้ก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบลงทุนไม่ชอบชวนใคร คือปกติเนี่ยธุรกิจ oxcash ก็คือจะใช้เงินลงทุนอยู่หลักร้อย แต่สำหรับเวอร์ชั่นที่ 2 ก็คือจะเพิ่มช่องทางรับรายได้มา 4 ช่องทาง แต่เราจะต้องอัพตัวเราเนี่ยให้อยู่ตะกร้าที่ 5 คือปกติเนี่ยเราจะอยู่ตะกร้าที่ 1 ใช้เงินลงทุนหลักร้อย แต่ตอนนี้เวอร์ชั่นที่ 2 สามารถให้เราเนี่ย ลงทุน อยู่ตะกร้าที่ 5 เพื่อรับค่า multi-level แล้วก็รับค่า On Sale 10% ทั่วโลกจากคนที่สมัครเข้ามา แต่ตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะได้เป็นเงินเดือน หรือ ได้เป็นเหรียญเข้ามาทุกวันตรงนี้นะคะ ก็คือเวอร์ชั่นที่2เนี่ยจะมีช่องทางรับรายได้เนี่ยอยู่ 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือ ค่าแนะนำตรง 20% ปกติเวอร์ชัน1เราจะได้ 40% ทีนี้เขาก็มาแบ่งเป็นข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น อันนี้เหมือนเวอร์ชั่นที่ 1 ทีนี้ข้อที่ 3 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือค่า multi-level 10% 20 ชั้น ชั้นละ 0.5% จะได้จากชั้นลูกหลานโหลนเหลน ลึกลงไป 20 ชั้นลึก ทีนี้ช่องทางที่ 4 ก็คือค่า On Sale ทั่วโลก ที่มีคนสมัครเข้ามาก็คือ 10% เราจะได้แบบ 10% จากทั่วโลกที่มีคนสมัครเข้ามา แต่เราจะต้องอยู่ตะกร้าที่ 5 ก่อนเราถึงจะได้ช่องทางที่ 3 กับช่องทางที่ 4 คือตอนนี้นะคะก็คือ เวอร์ชั่นที่ 2 เนี่ยสำหรับคนที่ มีทุนก็คือ พอสมัครแล้วก็ลงทีเดียว 5 ตะกร้าเลย ตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 ตอนนี้ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ อยู่ที่การขึ้นลงของเหรียญ TRX แต่ละวัน ตอนนี้ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ 12,000 13,000 ก็คือ ลงทีเดียวเลย 5 ตะกร้า เพื่อมารับค่า multi-level 20 ชั้น 10% และก็ค่า On Sale 10% ทั่วโลกจากคนที่สมัครเข้ามาทำธุรกิจ oxcash เช่นเราอยู่ตะกร้าที่ 5 เราก็จะได้รับของคนที่สมัครตะกร้าต่ำกว่าเรา ก็คือตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 แต่เราจะไม่ได้รับตะกร้าที่ 6 7 8 เพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่าเขา ถ้าเราอยากจะได้ตะกร้าที่ 6 7 8 เราก็จะต้องอัพตัวเราเนี่ยให้ไปอยู่ตะกร้าที่ 8 9 เราถึงจะได้ตั้งแต่ตะกร้าที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเราอยู่ต่ำกว่าเขาเราจะไม่ได้ก็คือค่า on sale แล้วก็ค่า multi level เราก็จะต้องอยู่ตะกร้าที่ 5 ก่อน เขาก็เปิดโอกาสให้ ก็คือเวอร์ชั่น2เนี่ย เขาเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่พร้อม คนที่มีทุน ลงทีเดียว 5 ตะกร้าเลย ก็คือ ไปรับรายได้จากคนทั่วทั้งโลกที่สมัครเข้ามา ก็คือค่า on sale แล้วก็ได้ค่า multi level 20 ชั้นลึก 10% ค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ธุรกิจ oxcash เรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ทำง่ายหาเงินง่าย ถ้าเรามีความเข้าใจ แล้วเราก็มีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ